วันนี้ต่อจะพาทุกคนไปชมคอนโด 2 ห้องนอนขนาด 60 ตารางเมตรที่โครงการ Ideo Rama 9 Asoke ครับ ห้องนี้เป็นห้องตำแหน่งมุมด้านหลังของโครงการนะครับ วิวดีมากๆเลยครับ หันไปหาทิศใต้และทิศตะวันออกครับ ข้อดีของ 2 ห้องนอนโครงการนี้คือห้องทุกห้องเนี่ยจะเป็นห้องแบบหน้ากว้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาเนี่ยก็จะได้ living room ที่โปร่งโล่งสบายได้รับแสงได้รับวิวค่อนข้างเยอะเลยครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ซึ่งห้องนอนเล็กเนี่ยก็จะมีเตียงขนาด 3 ฟุตครึ่งให้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้เลย ตอนนี้โครงการนะครับกำลังจัดโปรโมชั่นก็คือจะแต่งครบพร้อมอยู่แบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าจ่ายเงินก้อนเดียวก็สามารถที่จะย้ายเข้าอยู่ได้เลย เพราะว่ามีแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าแถมให้นะครับ ถ้าหากใครกำลังมองหาคอนโดสักห้องที่เป็นห้องไซส์ค่อนข้างใหญ่นิดนึง แล้วก็ใช้พื้นที่ space ได้อย่างคุ้มค่า โครงการนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เพราะว่า location เนี่ยอยู่ใจกลางพระราม 9 เลยใกล้กับห้างเซ็นทรัลพระราม 9 ประมาณ 400 เมตรเท่านั้น ยังไม่พอยังใกล้กับ MRT พระราม 9 เดินทางด้วยใต้ดินหรือเดินทางด้วยรถเนี่ยก็ขึ้นลงทางด่วนได้สะดวก ตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับสำหรับราคาห้องนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ 9 ล้านต้น ๆ นะครับสำหรับไซส์ 60 ตารางเมตรครับ ถ้าหากใครสนใจอยากจะเยี่ยมชมหรือสอบถามรายละเอียดก็สามารถติดต่อเข้ามานัดหมายกับต่อโดยตรงได้ที่contact ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูห้องที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ครับ รับรองว่าสวยงามอลังการแน่นอน อย่าลืมกด Follow ไว้ด้วยนะครับผม